พระพุทธศาสนา เมื่อล่วงแล้วได้ เกือบพันปี ได้เกิดเป็น <coughs> สองนิกาย สองรัฐ เรียกว่าสองฝ่ายขึ้น ฝ่ายหินยาน มันเป็น ของเดิม คือเถรวาทก็หินยานก็เรียก คราวนี้พูดถึงมหายาน นี่ก็ เป็นพุทธแท้เหมือนกันนะมันจะมี เกิดเมื่อราวพ.ศ. 700 ถึง 800 โดย พวกเด็กหนุ่มคนหนุ่มคนสาว ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา คิดเห็นว่า จะสู้กับพวกฮินดูไม่ได้นะพวกพราหมณ์ มันเกิดสร้างพระเจ้าขึ้นมาใหม่อีกหลาย หลายองค์ เดิมมีแต่พระอิศวร พระ สร้างพระพรหมสร้างพระนารายณ์ขึ้นมา สร้าง ท้าว วิฆเนศวรขึ้นมาอะไรต่ออะไรมากมาย พวกนี้เป็นพวกเทวานิยม พูดถึงประวัติอันความเป็นจริง ของศาสนาพราหมณ์ ที่ห้ามกินเนื้อวัว มันมีเรื่องอยู่ว่า ในอดีตชาติ ใน โบราณกาลมาแล้ว จนถึงปัจจุบันเนี่ยคนอินเดีย 80-90% ล้วน เป็นเกษตรกรรมเกือบทั้งนั้น ทำนาทำสวนทำไร่ทั้งนั้น ที่ดินที่ราบสูง ในลุ่มแม่น้ำคงคากว้างใหญ่ไพศาล อีกตั้งหลายรัฐ ที่ไปมาแม่น้ำคงคาที่ กว้างที่สุดตรงที่สะพานข้าม มันกี่ช่วงสะโค้งไป ไม่ แต่ถ้านับสะพานรถไฟนะมัน8 โค้ง สะพานรถไฟอยู่ข้างใต้สะพานรถยนต์อยู่ข้างบน แต่ใช้เวลารถวิ่ง บนสะพานนั้น11 นาที ถึงพ้นสะพาน 10 นาที กิโลละนาทีก็11 กิโลแล้ว ของกว้างที่สุด อันนี้ก็ เมื่อการทำนาก็ใช้วัวใช้ควาย ไถนาในอินเดีย ถ้าปีไหนข้าวยากหมากแพงฝนแรง ไม่ตกตามฤดูกาล <coughs> ก็ทำนาไม่ได้ ก็ทำนาไม่ได้คนก็อดข้าวเพราะพลเมือง ดูมันเดี๋ยวนี้ถึง 700-800 ล้านนะ คนก็ต้อง กินมีอะไรที่กินได้ก็ต้องกินเข้าไป ข้าววัวข้าวควาย <coughs> เป็นอาหาร ดังนั้นกษัตริย์ของอินเดียโบราณปรึกษา ขึ้น ว่าทำอย่างไร อย่าให้คนฆ่าวัวกิน พวกปุโรหิตหรือนักปราชญ์ประจำ กษัตริย์ก็คิด สร้าง <coughs> สโลกขึ้นมา อ้าง ว่าเป็นคำประกาศของพระอิศวร ห้ามไม่ให้ คน กินเนื้อวัวเป็นอาหาร สร้างขึ้นว่าวัวนั้นเป็นวัวทรง ของพระอิศวร ที่เรียกว่าโคอุสุภราช เป็นต้นกำเนิด ในสวรรค์ของ อินเดียก็มันแปลกตรงที่ว่ามีสัตว์เดรัจฉานด้วยบนสวรรค์ ซึ่งผิดกับพุทธไม่มีสัตว์เดรัจฉานบนสวรรค์ไม่ว่าชนิดไหน คนก็ต้องเชื่อในเมื่อกษัตริย์ประกาศออกมาเป็นศาสนา ก็เชื่อกันต้องทำตาม ไม่ทำตามก็ตาย จน เป็นถึงปัจจุบันก็ยังยึดถือกันอยู่ ทีนี้ใน เมื่อพระพุทธศาสนาล่วงแล้ว700 กว่าปี800 ปี ศาสนาพุทธของเรานั้นถูกทำลายเรื่อยมา โดยพวกพราหมณ์ พวกฮินดู ตอนความอ่อนแอของพุทธศาสนาผู้ประพฤติ พรหมจรรย์ก็เละเทะ เลอะเลือน มันไปติดที่อามิส ไปติดลาภยศพวกเหล่านี้ด้วย แล้วก็ เรียกว่า แทบหาพระสงฆ์อริยะไม่ได้แล้ว ในตอนนั้น คือพวกคณะที่หนุ่มสาว ก็คิดสร้างขึ้น เอาคล้ายๆกับเลียนแบบ พวกพราหมณ์ สร้างพระ โพธิสัตว์ขึ้นในพุทธศาสนา โดยเฉพาะก็สร้างพระ ติโล ติโลเกสวนติโลกะเกสวน อาวโล กะติเกสวน อาวโลกะ อาวโลติกะเกสวน เป็นพระโพธิสัตว์ อันนี้ก็มี ธรรมะของพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะ ในคำสอนนั้นบอก ประชาชนพลเมืองนี้ก็บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ได้ ช่วยกัน ขน มนุษย์เราให้ถึงพระนิพพาน ด้วยคำสั่งสอน แต่ต้องบำเพ็ญ ท่านเรียกว่าสัตวมรรค มี6ข้อ มรรคนี้เป็นมรรคเหมือนกันแต่มรรคของโพธิสัตว์ ข้อหนึ่งก็คือศีล ศีลห้าศีลแปด ข้อสองข้อสมาธิ ข้อสามก็วิริยะคือความเพียร ข้อสี่ข้อขันติคือความอดทน ข้อห้าปริจาคะคือบริจาค พวกทานต่างๆข้อหกปัญญา พระโพธิผู้ที่จะบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ ต้องยึดถือคุณธรรม6ข้อนี้ เป็นทางพ้นทางเดิน ที่ตายไปแล้วก็จะได้ไปลองมาเกิดอีก ไปเกิดเป็นเทพเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็ลงมา จุติในโลกอีกช่วยกันขนมนุษย์ให้ถึงพระนิพพาน ตามภาษาของฝ่ายมหายานเรียกว่า นิวารณัม หรือนิวารณะ นิวารณัม นี่ ออกสำเนียงตามภาษาสันสกฤต นิวารณะ อันนี้ถ้าออกเสียงตาม มคธ ก็อ่านนิพพาน ฝ่ายเราใช้ภาษามคธฝ่ายหินยาน เป็น สำหรับจารึกธรรมลงไปเป็นคำภาษามคธทั้งสิ้น แต่ฝ่ายมหายานนั้นจารึก คำพีคำสั่งสอนเป็นภาษาสันสกฤตทั้งสิ้น เรียกว่าฝ่ายเหนือฝ่ายหินยานนี่เรียกว่าฝ่ายใต้ คือความหมายว่า ถ้าจะรอ ให้พระอรหันต์ เป็นผู้สอนคน เป็นพระอรหันต์แล้วจึงมาสอนต้องใช้เวลา ที่จะ ปลดเปลื้องกิเลสให้ออกไปจากจิตใจหมดสิ้นเชิง เสียเวลามาก งั้นศึกษาให้มีความรู้อย่างพระโพธิสัตว์ แล้วก็พระอรหันต์เมื่อสอนอยู่ก็ชั่วชีวิตหนึ่งเท่านั้น แล้วตนเองก็นิพพานก็หมดไป ส่วนบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์นี่ไม่นิพพานง่าย พระโพธิสัตว์ของ มายาที่ถือกันน่ะไม่ใช่โพธิสัตว์ อย่างพระที่อาริยะเมตไตรไม่ใช่ เป็นโพธิสัตว์อีกพวกหนึ่ง ที่ทางมหายานก็บัญญัติขึ้น เป็นผู้มาช่วยขนมนุษย์ให้ถึงพระนิพพาน เรียกว่าเอามนุษย์ไปจากโลกไปถึงพระนิพพานหมดแล้ว พระโพธิสัตว์นั้นจึงจะเข้านิพพานภายหลัง ออกกันอย่างนี้ฝ่ายมหายาน ถึงหมายว่า มีความรู้สอนให้ผู้อื่นปฏิบัติ ได้จนถึงพระนิพพาน ตัวเองก็ยังไม่ยอมไปต้องมาขนมนุษย์อยู่ เพราะเป็นผู้เสียสละ มี ศีลสมาธิ วิริยะความเพียร ขันติ ปริจาคะ ปัญญา ต้องมีปัญญา รู้การปฏิบัติไปพระนิพพานนั้นรู้แต่ยังไม่เอาพระนิพพาน ต้องค้นสัตว์ก่อนให้ผู้อื่นถึงก่อน เรียกว่าเห็นไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผู้อื่นก่อน นี่เป็นทางของพระ ฝ่ายมหายาน จึงเกิดพระโพธิสัตว์ต่างๆพอไปถึงจีนก็สร้างพระโพธิสัตว์ขึ้นมาเพิ่มเติมอีก เจ้าแม่กวนอิมนี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์ ตามทั้งที่ว่าความจริงนั้นผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า นั้น จะเป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นได้แต่บุรุษเท่านั้น แต่ฝ่ายจีนเขา เจ้าแม่กวนอิมนั่น เป็นทั้งผู้ชายได้เป็นทั้งผู้หญิงได้เอาอีก แล้วแต่ว่า จะ เขียนกันขึ้น มาใจเป็นตัวจริง พระโพธิสัตว์ตัวจริงนั้นมี ต้องบำเพ็ญบารมีมา อย่างพระพุทธเจ้าเราก็เป็นพระโพธิสัตว์มาแล้ว อย่างเช่นเป็นพระมโหสถเป็นพระเตมีเป็นพระ พระมโหสถพระเตมีพระ เวสสันดร เป็น หลายหลายอย่างที่ใกล้ชาติที่ใกล้เป็นพระพุทธสิบชาติ ชาติที่สุดท้ายคือพระ เวสสันดร เป็นบำเพ็ญบารมีเป็นชาติสุดท้าย นี่โพธิสัตว์อย่างนี้ มันอย่างหนึ่ง อันนี้ผู้ที่บำเพ็ญโพธิสัตว์อย่างเมืองไทย ที่เคยได้ยินได้ฟังมาคืออยากจะเป็นพระพุทธเจ้ากัน ไม่ใช่โพธิสัตว์ขน มนุษย์ไปนิพพาน มันผิดกับไป ตรงกันข้ามกับมหายานมหายานนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อจะขนมนุษย์ไปพระนิพพาน ให้โพธิสัตว์ฝ่ายหินยานเนี่ย บำเพ็ญบารมีเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจากพระปัจเจกพุทธเจ้า โดยตรงทีเดียว และต้องได้รับคำพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งองค์ใด และอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ได้รับคำพยากรณ์มาไม่ต่ำกว่า90 กัปขึ้นไป บางองค์ก็200 กัป 300 กัป จึงจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้าได้ ถ้ายังไม่ได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งองค์ใด ก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเป็น ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นี่ เราควรเรียนรู้ควรมีความเข้าใจอย่างนี้ อันเรา ถ้าว่าไม่มาขยายมา อธิบายให้ฟัง พอพูดว่าพระโพธิสัตว์เราก็ไปรู้แต่โพธิสัตว์อย่างเดียว ว่า ผู้บำเพ็ญบารมีที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โพธิสัตว์อย่างของ ขึ้นไฟทิเบตเป็นตัวตั้งตัวที่ใหญ่ เป็นต้นศาสดา ยังมีอีกหลายอย่าง บวชอย่างพระโพธิสัตว์ของ ทิเบต จะต้องไป ต้องดูตาม ต้องค้นหา เด็กที่เกิดวันเดือนปีที่ตรงกับ โฉลกบัญญัติไว้ ต้องวันนั้นเดือนนั้นต้องเกิดทางทิศนั้นของ บางทีไม่ได้เกิดในทิเบตเกิดในจีนโน่น แล้วก็พวกเสนาบดี พวกรักษาการระหว่างที่ว่าง กษัตริย์ ของทิเบตนั้น พระ ลามะ เรียกว่าดาไลลามะหรือ อะไรลามะ ลามะ ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ตั้งแต่เกิดไม่เคยมี เรียกว่าไม่เคยมีภริยา ต้องไปเอาเด็กที่ เกิด ได้พอรู้เดียงสาพอรู้ เดินรู้พูดได้แล้ว ต้องมีการเสี่ยงทาย โดยมีของสองอย่างหรือสามอย่าง ไปตั้งให้เด็กนั้นจับ ถ้าเด็กนั้นจับถูกต้อง แล้วก็ถามปัญหา เมื่อถามปัญหาเด็กตอบถูกต้อง ก็ ไปติดต่อกับบิดามารดาของเด็กหรือถ้าเป็นต่างประเทศของจีน ก็ต้องไปได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองของจีน ของมณฑลนั้นของจังหวัดนั้น ว่า เขาจะพาเด็กคนนี้ ไปสู่ทิเบต ตัดขาดจากบิดามารดา โดยให้เงินให้ทอง บิดามารดาเป็นที่พอใจ แล้วก็ออกไป อบรมสั่งสอนให้ศึกษาเล่าเรียน ตั้งแต่ชั้น ต้นขึ้นไปจนถึงชั้นปริญญา ส่งไปเรียนต่างประเทศ แต่ห้ามเด็ดขาด เรื่องการจะไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับ สตรีนั้นไม่ได้เป็นเด็ดขาด มีพี่เลี้ยงคอย คุมคอยรักษาตลอดเวลา เมื่ออายุได้20 ปีบริบูรณ์แล้ว ก็สถาปนาเป็นองค์ พระรามะ เป็นทั้งกษัตริย์เป็นทั้งพระปกครองประเทศ เป็นอย่างนี้ ของฝ่ายมายานเป็นอย่างนี้ แล้วก็ถือศีลนั่น มากกว่าศีลไหวนยานนะ นั้น252หรือ62ข้อ ไม่ใช่227ถือศีลถือวินัยมากกว่า นี่ เป็นเรื่องของ ศาสนาฝ่ายมหายาน ถ้าเราจะไปดูถูกดูหมิ่นว่า ไม่ถูกไม่ต้อง มันไม่ได้ เขาก็รักษาศีลเหมือนกัน ศีลในขาดสัตว์ไอ้ศีลหน้านี้ศีลแปดนี่ไม่มีปัญหา แต่ ศีลแปดเขาถือ เอาตรงที่ว่า6 โมงเย็น ไปแล้วกินข้าวไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แต่ของพุทธเรานี่ถือตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงวันรุ่งขึ้น ต้องงดเว้นไม่กินอาหาร18 ชั่วโมง คงมีเวลากินอาหารได้6 ชั่วโมง ส่วนของ ที่ถือทางทิเบต เพียง12 ชั่วโมง และ การปกครองก็ มีตั้งเป็นเสนาบดีเป็น รัฐมนตรีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าตอนนั้นเป็น พระรามะ ปกครองทั้งฝ่าย พุทธจักรและอาณาจักร กษัตริย์ตัวจริงๆของ ประเทศไม่มี ตัวเองเป็นกษัตริย์แทน แต่การ จะใช้ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ก็ไม่ใช้เครื่องของพระ ที่ทางทิเบตเขาถือ ครองใช้กันอยู่ มีสีเทาๆจัดก็มีคล้ายๆเกือบเป็นสีดำเป็นเสื้อ แต่คลุมลงถึง พ้นเข่า ส่วนข้างในนุ่งอะไรก็ดูไม่ชัด เห็นพระ <coughs> ฝรั่ง ที่อินเดียพบกันหรือฝ่าย มหายาน ที่ ลุมพินีที่ประสูติ ดูมันแคนาดาหรือเยอรมันเนี่ยยืนสนทนากันท้องสามคำ เขาพระเขาแขวนนาฬิกาอะไรทุกอย่าง แต่การไหว้เขา การกราบไหว้ ของทางพุทธเราถือว่าเบญจางคประดิษฐ์ คือพร้อมได้5อย่าง เข่า2ข้อศอก2แล้วก็หน้าผาก1รวมเรียกว่า ปัญจางคประดิษฐ์หรือเบญจางคประดิษฐ์ ในของทิเบตเรียกว่า อัตถังคประดิษฐ์8อย่าง อัตถังคประดิษฐ์ คือต้องยืนขึ้น ตัวตรง ยกมือขึ้น พนม แล้วเหยียดสูงขึ้นไปบนศีรษะ แล้วก็ลงมาพนม ที่เตา แล้วคุกเข่าลง คุกเข่าลงแล้วเขาต้องมีไม้กระดาน กว้างราว60 เซนยาวราว1.80 เมตร ลื่นเป็นมันเลยกระดานที่ไหว ก้มลงคว่ำนอนคว่ำกราบไป มือนั้นเหยียดตรงไปเหนือศีรษะพนม กราบเพื่ออัด ถังคประดิษฐ์ แล้วก็ลุกขึ้น ผู้ที่ เป็นพระของทิเบตหรือผู้ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ บวชมาแล้วจะต้องกราบพระนี้ได้200,000 ครั้ง ภายใน6 เดือน ขณะที่กราบพระนั้นก็ต้อง สวดมนต์ไปด้วยจะสวดบทใดก็ตาม มนต์ที่สวดนั้นก็ร้อยคลองเป็นภาษาสันสกฤตทั้งสิ้น เป็นอย่างนี้ พูดตามส่วนบางคนก็ว่าพระ เราเคร่ง ถ้าไปดูพระทิเบต เขามันจะเคร่งกว่าการไหว้กันวันนึงไม่รู้กี่เวลา ไม่ใช่5 เวลา ไหว้ ว่างเป็นไหว้พระไปกราบพระ สวดมนต์ คัมภีร์ของคนทิเบตที่ถือต้องใส่กระเป๋าอยู่เสมอ เป็นเหมือนสมุดคอยนั่นแหละพับแบบพับไปพับมานั่นแหละแต่เล็กๆใส่อยู่ในกระเป๋า แล้วลูกประคำก็มีด้วย นับลูกประคำ สวดมนต์ก็ต้องท่องให้ได้200,000 ครั้งเหมือนกัน หลักสมาธิของทิเบต สูงแต่วิปัสสนานี่ไม่ปรากฏว่ามี หนักในด้านสมาธิจึงไปเล่นอิทธิกันมาก อย่างพระทิเบตนั้น พิสูจน์ได้ถึง แทงปากทะลุได้ ขึ้นบันไดดาบได้ไหม มันไม่ใช่อะไรก็อำนาจของฌานสมาบัตินั่นแหละ ที่ทำได้อย่างนั้น นี่ให้เราเรียนรู้กันมีความเข้าใจ เดี๋ยวจะไปดูถูกดูหมิ่น เราเพราะว่า ผิด ไม่ใช่ มันเป็นวิธีหนึ่ง การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของทิเบตเขาก็มีอยู่พร้อม ผมไม่ได้ลบหลู่ เขา เรียกว่ายิ่งกว่าใดๆ คนทิเบตแม้จะกินข้าวบางครั้งยังสวดมนต์ เอาถึงอย่างนั้น เรานี่ อย่าว่าสวดมนต์ แม้แต่ศีลห้าข้อยังจำไม่ได้คือพุทธ ไงมากมายศีลทั้งห้าว่าอะไรบ้าง จำไม่ได้ บูชาพระนาตรัยว่าอะไรบ้างจำไม่ได้ บางกระทั่งว่าแผ่เมตตาว่าอะไรก็เหลว สวดน้ำว่าอย่างไรก็เหลวเหลวทั้งนั้น ถือพุทธ นี่ แต่ว่านั่นแหละ การจัดระเบียบการปกครอง ของฝ่ายไทยเรา วางหลักดี มีกฎหมายควบคุมไว้ ตลอดถึงการเครื่องนุ่งห่มต่างๆเรียกว่าทาง เถระผู้ใหญ่ จัดรวบรวมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงไม่ลักเพศ ดูแปลกๆแผลงๆแต่ก็ยังมีด้วยเพราะยี่ห่มดองห่มอะไรยังมีอยู่ อันนี้ก็เป็นการปฏิวัติ เครื่องห่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เรียนมา แต่ที่ของพอปฏิบัติมา ได้เห็นด้วยการนั่ง ในสมาธิเห็นชัด การนุ่งห่มที่เรานุ่งห่มอยู่นี้ ถูกต้อง ไม่มีผิด สีที่เราใช้อยู่นี้ก็ไม่มีผิด แต่ที่ผิดอยู่อย่างหนึ่งคือสังฆาติ การพาดสังฆาติแล้วนำกลีบที่พักเอาไว้ข้างนอกไว้ริมไหล่ ที่เราพ่อเห็น นำกลีบที่พักอยู่เข้าข้างใน ความจริงมันเรียบร้อย พูดตามส่วน ไอ เอาไปไว้ข้างนอกมันไปโชว์กลีบของสังฆาติ รู้สึกเอาไว้ข้างใน ไม่จะผิด นี่แหละการที่นำมาพุทธศาสนา ในนิกายใหญ่นิกายหนึ่ง มาแสดงให้ฟัง <coughs> ก็ได้จดจำไว้แต่เมื่อไปถึง จีนก็ยังดียังมั่นคงอยู่พอไปถึงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ก็ถือ นิกายเซน เซนนั่นหมายความว่าเป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์เป็นใหญ่ เรียกว่าเซน คือนั่น ญี่ปุ่นเคยไปศึกษาพระไตรปิฎกจากอินเดียเหมือนกัน ไปแล้ว ก็ศึกษาแล้วว่ามันยากนะ มันมากมายเหลือเกินตั้ง 84,000 ไม่รู้เอาตรงไหน ก็เลยไปตัดเอาที่ง่ายที่สุด ที่สั้นที่สุด คือสุญญตาจิต จิตว่างไม่เอาอะไร เอาตรงนั้น ถ้าเราไม่เอาอะไรแล้วก็สำเร็จได้ แต่การจะทำอย่างนั้นได้ มันเป็นไปได้หรือไม่ เอาอีกทีหนึ่ง ถ้าเคยปรากฏว่า เป็นพระอรหันต์ได้ด้วยการทำจิตว่างมีผู้หนึ่งผู้ใด ในพระสูตรต่างๆมีปรากฏบ้างมันก็ดีแต่นี่ไม่ปรากฏ แทนที่ปรากฏ สำเร็จรุ่ล่วงด้วยศรัทธา ด้วยปัญญา พวกเหล่านี้ทั้งนั้น การที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องมา เป็นได้ด้วยศรัทธาธิกะอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นด้วย วิริยาธิกะอย่างหนึ่ง เรียกว่า มีศรัทธามากพวกหนึ่ง มีความเพียรมากพวกหนึ่ง วิริยาธิกะคือความเพียรมาก ตรงนี้ต้องใช้ความเพียร16อสงไขย100,000 กัป พวกศรัทธาธิกะนี้ ใช้ความเพียร8 อสงไขย100,000 กัป ส่วนพระทางปัญญาธิกะ4 อสงไขย100,000 กัป เป็นกับพระพุทธเจ้าโคดมที่เราเคารพอยู่ปัจจุบันนี้ ในการเป็นพุทธเจ้า จะเป็นได้ด้วย3 อย่างนี้ คือ วิริยาธิกะศรัทธาธิกะ ปัญญาธิกะ และก็บำเพ็ญบารมีตามกำหนดกฎเกณฑ์เวลา เป็นพระโพธิสัตว์ หลายชาติหลายหน แต่ นี่บางคนที่เข้าใจผิด ก็มีอีก พระอรหันต์อย่างพระอรหันต์สามัญธรรมดา กับพระอรหันต์ที่เป็นพระพุทธเจ้า มันต่างกัน อันนี้ไม่ถูกเหมือนกันความเป็นอรหันต์ ความหมดกิเลสเหมือนกัน นิพพานเหมือนกันอันเดียวกัน พระโพธิสัตว์นั้นไปนิพพานไม่ได้ ต้องคนผู้อื่นอยู่ ยังบำเพ็ญบารมีไม่เต็ม เมื่อบำเพ็ญบารมีเต็มแล้วจึงจะไป มาตัดต้องมาตรัสรู้ หรือต้องมารู้อย่างพระ สาวกต่างๆต้องมารู้จากพระพุทธเจ้า มาใจรู้จักพระปัจเจกพุทธเจ้า ต้องมาศึกษามาเป็นสาวก รู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย มีทางเดียวนี้เท่านั้น ที่ถึงนิพพานได้ ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ต้องมีผู้สอน ตรัสรู้ได้เอง รู้ธรรมเอง แต่ หาสาวกยาก เพราะไม่สอนผู้ใด ผู้ทำไม่ฟังถ้าใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ใคร เพราะไม่ได้ บำเพ็ญบารมีมาในทางช่วยเหลือผู้อื่น บำเพ็ญบารมีมาสั้น เฉพาะช่วยตนเองรู้เองเท่านั้น จบเพียงนั้น